Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh. We are kneeling at the river's edge and tempting all the steps to follow closer right behind. Is it only when you feel the pot is empty that it's gnawing at the corners of your mind? I will ask you for mercy. I will come to you blind. What you see is the worst me, not the last of my kind. Oh, in the muddy water we're falling.
โหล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  ตามไปตามแม่ไป ไปบ่นะ
พิเศษไว้ก่อนนะครับทีมงานเหยื่อตกปลา MaximuM นะครับ ตัวต่อไปนะครับหมายเลข59ทีมงานด่วนอุดรมีทุกอย่างทุกสายนะครับตัวนี้ รอน้ำหนัก รอล็อกนะครับ พิเศษนะครับ
โอ้ของบ่เป็นตาย นึกว่าสิแข็ง
ตัวต่อไปนะครับทีมงานด่วนอุดร หมายเลข49นะครับมี50ถึง200พิเศษ
ฮะ
รอน้ำหนัก
นั่นดิ โอ้หลายหลายหลายปลาเนี่ย
1.96 ส่งบัตรครับเข้ามานำปลาพิเศษนะครับทีมงานด่วนอุดรนะครับ
ขันแกไป
ก็ปลาเกมนะครับปลาเกมวันนี้เราจะเล่น 1.90 นะครับปลาอึ่งไข่เราจะเล่น
อัน
เดี๋ยวครับ
1.80 นะครับ
ถึงว่าถึงว่า
ปลาพิเศษเราเล่น
ครับ หัวจะตื่น
2.00 นะครับส่วนปลา
ที่เมื่อกี้
ไซส์รองเราเล่น
ได้ฮอดใช้อะไรก่อน ไอ้ได้ฮอดใช้อะไรก่อนที่เมื่อกี้
2.20 นะครับ
ฮะ
ไอ้ได้อึ้งบ่
นิสัยฮะ
อยู่พิทักษ์บ่ มันบ่
บ่นะ
เอ้า บ่แม่นติ
บ่
หมายเลข14ทีมงานน้องอินซีมี50ถึง300พิเศษ รอน้ำหนัก 1.85 นะครับ ก็จดสกอร์ไว้ก่อนนะครับก็เข้ามาอยู่อันดับ เข้าอยู่อันดับที่2ปาเกมนะครับ ตัวต่อไปนะหมายเลข7ทีมงานคนสันเขื่อนนะครับ 1.50 นะครับ หมายเลข12มี50ถึง200พิเศษ รอน้ำหนัก 1.37 นะครับตัวต่อไปนะครับหมายเลข3ทีมงานเดอะสตาร์
ใส่ถุงมา ถุงมาตัว ครับผม อ่า พูดถึงได้ยัง
ไปซื้อน้ำพอดี ตื่น
เดี๋ยวโดน
สวัสดีครับ
ตีบัตร
เอ๊ะ
มันพี่ตีบัตร
บัวบัวบัวโดดไปรอบแบบรอบ
หมายเลข38ทีมงานโกลายมี50ถึง200พิเศษ รอน้ำหนัก ดูด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ
โอ้ล่ะ
2.00 ส่งฝาดครับเข้ามานำปลาพิเศษนะครับทีมงานโกลาย หมายเลข6ทีมงานบ่อตกปลาออยนมี50ถึง300พิเศษรอน้ำหนัก 1.76 นะครับ 1.76 ก็เข้ามานำปลาอึ่งไข่สาย50ถึงสาย300นะครับทีมงานบ่อตกปลาอยุ่นนะครับ หมายเลข70ทีมงานจอมขมังเวทมี100ถึง500พิเศษ รอน้ำหนัก
สู้
1.75 นะครับ 1.75 ส่งบัตรครับ
ปียังไม่ทันหลังมาเนาะ
เข้ามานำปลาอึ่งไข่สาย
บอก มาทำคนเดียวจะรถป่ะ
500นะครับ ทีมงานจอมขมังเวท หมายเลข20
มีน็อตถ้ามีน็อต
นี่
น้ำหนักดีเลย
น้ำหนักดีครับน้ำหนักดี
โอ้ดีตรงไหนมานี่
<laughs>
โอ้ ดึงมามันซึมซึมเหมือนมันจะมีน้ำหนักอยู่นะ
เจ้าของเมื่อยเนาะ
อืม
รอน้ำหนัก
นี่มันบอกว่าคิดไง
1.96 นะครับ
ปวด
จะมามัดอี
นี่ก็เรียกหาอยู่รถ
หมายเลข59ทีมงานด่วนอุดรมีทุกอย่างทุกสายนะครับ
นั่งมานั่งมางานหลังทน เพราะโรงพยาบาลดูได้หรอ
เดี๋ยวพี่
รอน้ำหนัก
เอาตัวนี้ไปนั่งก็ได้ครับ
1.60 นะครับ
มาอย่างมาเนาะปลาอย่างอีกเนาะ อีกแล้วสองโตแล้วเด้อเจ้านี่
เอา ตะเพียน
หมายเลข3ทีมงานเดอะสตาร์มี
เอาเหยื่อยังมาใส่เด้
100 200พิเศษนะครับ
โอ้ย
เอา
รอน้ำหนัก
ปลาบ่เอาบ่
เอาบ่พี่สาวบ่
บ่เพิ่นให้เอาอยู่เด้อครับ
บ่เอา บ่ โอ้เราเดี๋ยวเอาคืนให้
แม่นครับเอาแกลอกได้อยู่
1.85ก็เข้ามาอยู่อันดับที่4ปาเกมนะครับทีมงานเดอะสตาร์ หมายเลข68ทีมงานจอมขมังเวทมี50 100พิเศษ รอน้ำหนัก 1.83 นะครับ
เอาไปนอนนะบ่
เออ
บอกว่าปุ้ง
หมายเลข 66ทีมงานเต้ตองมี50ถึง300พิเศษ
มักซักเลยอย่างว่า คนนี้กัน คนนี้ใกล้เคียง180
รอน้ำหนัก 2.04 นะครับ
183ขึ้นหนึ่งเดี๋ยวมาแปะ
หมายเลข57ทีมงานเต้ตองมีทุกอย่างทุกสายนะครับ รอน้ำหนัก
นั่นไง
1.77 นะครับ 1.77 เข้ามานำปลาอึ่งไข่สาย 300 และสาย 500 นะครับ ทีมงานเต้ตอง
หลุดแล้ว
แต่พี่เกอร์อัดป่ามาทั้งเลยเถอะ
เดี๋ยวอะไร
อัด
หมายเลข
ลูกตะกั่ว
98 ทีมงานทะเลทองมีทุกอย่างทุกสายนะครับ รอน้ำหนัก 1.75 ยังไม่ผ่านนะครับ สาย 300 กับสาย 500 ต้อง 1.77 ขึ้นไปนะครับ
ใหญ่เนี่ย
หมายเลข 12 มี 50 ถึง 200 พิเศษ
ปืดปืด
รอน้ำหนัก ดูด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ 2.00 ส่งบัตรครับ เข้ามานำปลาพิเศษนะครับ หมายเลข 12 นะครับ
ตัว ไอ้ยกไปปะ
หมายเลข 17 ทีมงานเฮียตีอุดรมี 100 ถึง 300 พิเศษ
ออกหน่อยปะ
ว่างว่างขวาว่างขวาว่าง
เบานะ
รอน้ำหนัก
เอาน้ำ77
1.74 นะครับ
เปลี่ยนตะกร้อบ่ เปลี่ยนตะกร้อแทนบ่
หมายเลข77ทีมงานโป้งประดับยนต์มี50ถึง300พิเศษรอน้ำหนัก
วิ่งไม่มีเหรอพี่ พี่ วิ่งไม่มีบอก
ครับ
1.72 นะครับ
ใช้ด้วยกันได้นะพี่
อ๋อขอบคุณครับ
ตัวต่อไปหมายเลข59ทีมงานด่วนอุดรมีทุกอย่างทุกสายนะครับ
ปลาสวย มันเอาขึ้นมา
อ๋อลูกพี่เอามาลูกพี่บอกมา
คิดว่าปลาไซส์เล่นไซส์โล2โล3ใช่ไหมพี่
ผมเล่น3ครับ
อ๋อ
บอผมเล่น3โล
อืม
3โลปากิ๊กก็ 2
ผม ไม่ได้ใช้สวิง
รอน้ำหนัก
มันใช่แต่มันอยู่บ่อหมดเลย <laughs> บริไปเอามา
1.92 นะครับเกินมา2กิกนะครับปลาเกม
ตายยกกันเลย
หมายเลข34ทีมงานหัวเชื้อ MaximuM นะครับมี50ถึง300พิเศษ รอล็อกนะครับ
ไงล่ะ
รอล็อกนะครับตัวนี้ 1.58 นะครับ หมายเลข32มี50ถึง300พิเศษ รอน้ำหนัก 1.67
โอ้โหผม เออโยนทิ้ง
หมายเลข64ทีมงานเต้ตองตัวนี้มาลุ้นปลาใหญ่นะครับ
3 4 3 5
ไงบอยไงบอยบอด ไงก็บ่
ไปส่งไปจุด6โล
รอน้ำหนัก
3 4
3.04 ส่งบัตรครับเข้ามาอยู่อันดับที่1ปลาใหญ่นะครับทีมงานเต้ตอง
อ๋อ เหตุผล ไก่เถอะ
จับปากมันนะ
กินได้กันฟองเล่นกันบ่
ต้องเล่นเลย เนี่ย ใจเบิดยังนะ เติมบ่ เนี่ยบ่
เจ้าเฮาบ่
ตัวอยู่ในนั้นละ มันนิ่ม ยังมันนิ่มเอาตัวนี้ไป
ลำดับอย่างไม่เป็นทางการนะครับปลาเกมนะครับลำดับที่1หมายเลข69 1.89 ลำดับที่2หมายเลข11 1.89 ลำดับที่3หมายเลข68 1.87 ลำดับที่4หมายเลข3 1.85 ลำดับที่4หมายเลข3 1.85 ลำดับที่5หมายเลข59 1.85 ลำดับที่6หมายเลข14 1.85 ปลาอึ่งไข่นะครับสาย50ถึงสาย200นำอยู่ที่หมายเลข60นะครับ 1.80 สาย300นำอยู่ที่หมายเลข34นะครับ 1.80 สาย500นำอยู่ที่หมายเลข57นะครับ 1.77 ปลาใหญ่นะครับลำดับที่1หมายเลข64 3.04 ลำดับที่2หมายเลข49 2.93 ปลาไซส์รองนะครับลำดับที่1หมายเลข13 2.17 ลำดับที่2หมายเลข46 2.08 ปลาพิเศษนะครับนำอยู่ที่หมายเลข12 2.00 หมายเลข77ทีมงานโป้งประดับยนต์มี50ถึง300พิเศษรอน้ำหนัก รอล็อกนะครับ ล็อกแล้วนะครับ 1.89 ส่งบัตรครับเข้ามาอยู่อันดับที่1ปลาเกมนะครับทีมงานโป้งประดับยนต์
บ่ฮอดเจ็ดซะเลย เดินแน่เดินแน่โอ้ย เอตาช่างดู
บอลเปิด ให้เปิดไว้ไลฟ์ไปเลย มันจะดึงลงดิ น่าดึงแล้ว
ก็การแข่งขันอึ่งไข่รอบแรกนะครับ เราก็จะ
บอล เจ้าได้น่ะมันเจ้าได้น่ะ
หมด เวลาการแข่งขันที่ 12 นาฬิกานะครับ แล้วเราก็จะมาพักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ
ปล่อยอย่างกลับมาปล่อยอย่างกลับบ้านปล่อย
แล้วเราจะมาเริ่มแข่งขันกันต่อนะครับ
ปลาใหญ่
ไปอย่างนี้
304 ไม่31ใช่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ประมาณ30ที่ให้30
หมายเลข2มี 50 ถึง
ปลาไซส์เดียวกันนี่
300 พิเศษ
บ่อยบ่ ปลา30ปลา29 ยาวๆนี่ให้3
รอน้ำหนัก 1.51 นะครับ
ปล่อยหลายตัวแล้ว15 16
มันจะได้รู้เนาะใช่ไหม จะได้รู้ว่าไซส์นี้มันเท่าไหร่
แต่ขึ้นมาบ่อยๆมันสิฮู้เลยถ้านานๆมัน
ไม่ต้องให้มันเดินด้วยเนาะ
บ่ได้เดินแต่สร้างมาสิบ่ฮู้เลยครับ10ตัวมีสักตัวนึงเลย
อายเพิ่นงามกว่ายาว
ของไงนะ